มาจ้ามาจ้า วันนี้เฮียจะพาไปหนึ่งในคาเฟ่ลับที่ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอสามพรานนะครับ ชื่อร้าน DADA Garden Cafe and Eatery นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ homey บรรยากาศร่มรื่น ร้านนี้เขาว่ากันว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเฮียพาไปดู พิกัดร้านนะครับอยู่ที่สามพรานซอย 15 ตำบลคลองใหม่ ตรงข้ามกับหมู่บ้านสามพรานวัลเล่เลยนะครับ สำหรับที่จอดรถนะครับอยู่ข้างร้านเลยนะครับ จอดได้หลายคันทีเดียว จอดรถแล้วก็ตามเฮียมาเลยครับผม นี่ครับ เดินมาเลยครับ ปั๊บ ตรงมานิดนึงครับ เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเข้าไปเลยครับผม นี่ครับ DADA Garden นะครับ เปิด 9 โมงนะครับ ถึง 5 โมงเย็นปิดทุกวันจันทร์นะครับ ป้ายเขาบอกมาอย่างนั้นครับผม นี่ครับ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านสามพรานวัลเล่เลย มาแล้วก็เดินเข้าร้านเลยนะครับ ทางเดินนะครับ เหมือนเดินไปสวนหลังบ้านนะครับนี่หมุนสัก2ทีปั๊บ นี่ครับ ใครอยากโทรศัพท์แวะโทรก่อนได้นะครับนี่บริเวณ ด้านนอกนะครับ พื้นที่ด้านนอก ตามเฮียมาครับ นี่ครับ ป้ายครับ นะครับ ขึ้นไปนะครับ เข้าร้านครับผม ทางเข้าร้านเลี้ยวขวาครับผม ขึ้นบันไดครับ นี่ มาครับ ตามเฮียมาครับปึ๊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 บไป ด้านในก็จะเป็นโซนห้องแอร์นะครับ เราก็จะมาสั่งอาหารและเครื่องดื่มกันที่นี่นะครับ นี่บริเวณ ด้านในนะครับ นี่มีสินค้าขายด้วยนะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วย นี่นะครับ เมนูนะครับ ก็จะมีทั้งอาหารนะครับ เครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะครับผมแน่ เยอะแยะเลยนะครับ นี่เลือกตามใจชอบเลย ชอบแนวไหนนะครับ มีหลายแนวครับ เป็นไงครับ รับอะไรดีครับ พอสั่งอาหารเสร็จเช็คบิลเราก็จะได้เบอร์โต๊ะมานะครับ นี่นะครับ โต๊ะ 4ครับผม มาเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกัน วันที่เฮียมาช่วงเช้าฝนตกนะครับผม คนก็เลยน้อยครับ นี่ เฮียก็เลยสามารถเลือกโต๊ะได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ซึ่งทางร้านเขาก็มีหลายโซนนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกนั่งเปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวเฮียพาไปดูครับว่ามีโซนไหนบ้าง นี่พามาศาลาริมน้ำเลยนะครับนี่ กว้างขวางครับผม นี่ หรือจะนั่งเป็นแบบชุดรับแขกครับ นี่มีสะพานด้วยครับ สะพานไม้ หรือใครชอบนะครับแบบนี่ดินดินกันเลยปาเฮียพาลงดินครับผมนี่ ปั๊บนี่ครับ ริมสระครับผมนี่ก็มี น่ารักนะครับบรรยากาศ ใครอยากได้บรรยากาศประมาณ นั่งจิบกาแฟสวนหลังบ้านนะครับเชิญได้เลยนะครับ นี่ วางเบอร์ซะดีไหม บรรยากาศดีครับเฮียชอบ ไป เปลี่ยนโต๊ะอีกแล้วนี่ เอามุมนี้ซะเลยดีไหม สรุปว่าเปลี่ยนมุมครับผมแน่นั่งรอแป๊บเดียวมาแล้วครับเครื่องดื่มเสิร์ฟครับผมนี่ นะมาพร้อมครอฟเฟิลเลยนะครับครอฟเฟิลเพิ่มวิปครีมนะครับ นี่ครับ น่ารับทานไหมครับผมครอฟเฟิล นะ รออีกแป๊บเดียวครับผม main course มาเลยครับนี่ signature ของร้านนี้เลยนะครับ สำหรับสายเนื้อนะครับห้ามพลาดข้าวหน้าเนื้อดาด้านะครับนี่ สุดฟินนะครับราคาจานนี้นะครับไม่ถึง200นะครับไม่น่าเชื่อครับ เนื้อ dry age 45 วันนะครับนี่ ปรุงสุกระดับ medium rare นะครับพร้อมไข่ดองและหอมเจียวครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ นี่เดี๋ยวเฮียให้ดูครับค่าเสียหายครับผม เมนูที่เราสั่งมาทั้งหมดนะครับนี่ ราคาน่ารัก นี่ครบแล้วครับทุกเมนูที่เราสั่งนะครับวันนี้เรา สั่งทั้งหมด3เมนูนะครับกับเครื่องดื่มอีก2อย่างนะครับนี่ อย่างสุดท้ายนะครับที่ตามมานะครับคือยำส้มโอทับทิมสยามนะครับนี่เมนูนี้น่าทานมาก นี่เดี๋ยวเฮียให้ดูนะครับบรรยากาศรอบๆโต๊ะที่เรานั่งนะครับ นี่ คนยังไม่มานะครับเฮียเหมานะฮะยกทั้งสวนนะครับนี่เฮียยึดหมดครับผมนี่ บรรยากาศเหมือน นั่งทานอาหารอยู่ สวนหลังบ้านนะครับนี่ มาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าครับ ไหนเตรียมครับนี่ช้อนนะครับร้านนี้ไม่มีกระเตียบนี่ มาครับเฮียดมก่อนครับ หอมครับผมเนื้อ dry age หอมหอมเจียวครับผม ช็อตแรกครับนี่ไปก่อนเลยครับรุ่นๆครับ ไม่ต้องใส่น้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรเลยครับไปครับเนื้อนะครับนี่กับหอมเจียวครับ เนื้อนุ่มครับผมหอมหอมเจียวครับหอมเจียวนี่กรอบครับ ดีครับ มา ดูน้ำจิ้มกันบ้างครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะฮะสูตรทางร้านนะครับนี่ หอม มะขามเปียกนะครับชัดเจนนะครับราดลงไปครับนี่ นี่ต้องกินคู่กับหอมเจียวนะครับ ถึงจะหอมอร่อยครับนี่ หอมเจียวนี่กรอบมากนะครับ โลกแตก ไป แจ่มครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ มา เดี๋ยวเฮียให้ดูกันชัดๆครับนี่ เนื้อครับนี่ มีเดียมแรครับนี่ เหยาะซอสแจ่วลงไป ช่ำๆ อีกหน่อยอีกนิดนึง ไปจ้า สายเนื้อนี่บอกเลยครับว่าฟินครับ ใครอยากรู้มาลองเองจ้า มาต่อกันที่ยำส้มโอทับทิมสยามครับ เมนูนี้ก็เป็น signature ของทางร้านไม่แพ้กันนะครับ ใช้ส้มโอทับทิมสยามชิ้นใหญ่ๆนะครับนี่ เป็นส้มโอสวนของทางร้านนะครับ ยำไทยนะครับ ใส่เครื่องสมุนไพรเพียบครับผม รสชาตินี่จัดจ้านครับบอกเลย แต่ตัวส้มโอนี่หวานครับ เปรี้ยวหวานถูกใจครับผมบอกเลย เด็ดครับเมนูนี้ มา ตามมาด้วยของหวานนะครับ ครอฟเฟิลนะครับ วันนี้ครัวซองหมดนะครับ ได้ครอฟเฟิลมาเยียวยาหัวใจครับผม นี่ ไปจ้า ครอฟเฟิลนี่กรอบๆนะครับ เรา เพิ่มซอสคาราเมลเข้าไปด้วยนะครับ กับวิปนะครับ วิปครีม นี่วิปครีม นุ่มๆนะครับ นุ่มๆ ซอสคาราเมลครับ ไป หวานหอมกรอบอร่อย แจ่มครับ ตามด้วยนี่ครับ วานิลาลาเต้ครับผม กาแฟนะครับ ชื่นใจนะครับ นี่ หอมกลิ่นไอศครีมวานิลาครับผม ตามมาด้วยนี่เลยครับ วานิลา green tea lemon นะครับ เป็นชาเขียวมะนาวนะครับ ใส่ไอศครีมวานิลาด้วย หอมหวานสดชื่นนะครับ ชื่นใจ ไปครับ เฮียลุยต่อครับผม ไป เต็มเต็มเน้นๆ ไปครับ เนื้อครับ ดีครับ นิ่มๆครับผม หอมกลิ่นเนื้อครับ เรียบร้อยนะครับ เฮีย ฟาดเรียบเหมือนเดิมนะครับ นี่ เหลือแต่เครื่องสมุนไพรนะครับ ส้มโอนี่เรียบนะครับ อร่อยมากครับผม หมดครับ เหลือแต่หัวหอมนะครับ กับขิงข่าตะไคร้ เพื่อนๆที่สนใจอยากตามมาโดนนะครับ ร้านนี้เด็ดมากเฮียอยากบอกนะครับ มุมถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ ใครดูแล้วถูกอกถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะจ๊ะ